สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับพอดแคสต์และนี่คืออ้วนแล้วไงใส่ใจแล้วกัน เรื่องราวปัญหาต่างๆของคนอ้วนที่เราพร้อมใส่ใจและให้คำแนะนำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการอ้วนแล้วไงใส่ใจแล้วกันแล้วนะคะซึ่งประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์อ้างเพิ่มความสูงนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังเนี่ยก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าความอ้วนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่มันก็มีอุปสรรคอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยยากขึ้นไปอีก นะคะนั่นก็คือเรื่องของความสูงนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังลองคิดภาพตามดูนะคะว่าในขณะที่เราเนี่ยอ้วนอยู่แล้วแถมยังมีความเตี้ยเข้ามาเพิ่มอีกมันจะเป็นยังไงเพชรบอกเลยว่ามันไม่โอเคค่ะเพราะว่ามันทำให้เพชรเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะทีนี้เนี่ยเราจะหยุดความรู้สึกนี้ได้ยังไงนะคะคุณผู้ฟังเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนคิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยในปัจจุบันนี้ค่ะมักจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะที่ช่วยเพิ่มความสูงขายกันตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆมากมายเลยนะคะบ้างก็บอกว่าช่วยเสริมสร้างกระดูกบ้างก็บอกว่าเพิ่มความสูงกระดูกแข็งแรงจนผู้บริโภคหลายคนเนี่ยหลงเชื่อซื้อมารับประทานกันมากมายเลยค่ะ แต่เพชรเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าช่วยเพิ่มความสูงเนี่ยไม่มีอยู่จริงค่ะเป็นการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงทั้งนั้นเลยนะคะการโฆษณาอวดอ้างแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามิผ่านอย.นะคะเพราะว่าอย.เนี่ยเขาไม่เคยอนุญาตให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโฆษณาไปในทางรักษาหรือว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายนะคะและในทางการแพทย์เองเนี่ยความสูงเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับกรรมพันธุ์มากกว่าอาหารนะคะแต่ว่าถ้าให้ดื่มนมเพื่อเสริมสร้างแคลเซียมในร่างกายตั้งแต่เด็กเนี่ยหรือว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็อาจจะช่วยเพิ่มความสูงได้บ้างแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเพชรก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยไม่สามารถช่วยเพิ่มความสูงได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ปกครองท่านใดนะคะที่อยากจะให้บุตรหลานของท่านเนี่ยมีความสูงทะลุตูดเป็ดนะคะก็ต้องควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับการรักษาอย่างถูกวิธีค่ะแต่เพชรเนี่ยก็อยากจะบอกนะคะว่าแค่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะมีความสุขกับการใช้ชีวิตเนี่ยแค่นี้เนี่ยมันก็พอแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการอ้วนแล้วไงใส่ใจแล้วกันแล้วนะคะในครั้งหน้าเนี่ยเพชรก็จะกลับมาใหม่เนาะต้องติดตามนะคะว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะและอีกเช่นเคยค่ะก่อนจากกันในวันนี้เพชรก็มีคำคมนะคะมาฝากสักเล็กน้อยค่ะคำคมของเราในวันนี้ค่ะหนูต้องสูงอีกกี่เซนพี่ถึงจะเห็นความสำคัญน่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย